สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตรงไห้ตรงนาครับมาแตะเช้านะครับ หาหดต้นไม้นะครับ แนวหดนะครับ หาหดต้นไม้ที่ปลูกอยู่น้ำกันแท้ใหญ่ นะครับเบื้องเขาเบื้องน้ำนะครับ เรื่องต้นเขางาม นะครับ นะตรงนี้ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวนะครับ สูบน้ำใส่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ปุ๋ยกับปุ๋ย เฮ็ดเองนะครับ ก็ถือว่าเขียวดีได้แล้วครับบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ถุงแพงโพดนะครับ ก็ได้ระดับนี้ก็โอเคแล้วล่ะครับมีต้นเขาต้นยางนะครับ แต่น้ำบกไว้ครับน้ำบกไว้นะครับ ถือว่าลดไว้อยู่ นะครับอาทิตย์หนึ่ง มันลงมาอยู่ให้เดียวนะครับ มาอยู่ให้ลงนี่ นะครับ มันอยู่ให้ใหญ่ให้ลง นะครับ บ่เป็นหยังนะครับมันจะขังอยู่นี่แหละ แต่กอพอดีก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่า ต้นเขาไหลอยู่นะครับต้นเขาไหลอยู่ก็แตกเท่านี้แหละครับแตกกอ การแตกกอนะครับ อาจจะแตกบ่งามบ่เป็นยี่สิบสามสิบต้นคือเพิ่น ว่านะครับ นะครับ แต่ว่าเขียวไปงามไปอยู่ครับ สูงใหญ่ครับ สูงเกินห้าสิบ เซนหมดแล้วครับนี่นะครับ สูงแล้วนะครับ นี่คือต้นเขา ที่บ้านนะปุ๋ยที่บ้านแหละครับเนี่ย เขียวดีได้แหละครับตอนแรกก็ระแวงอยู่ว่าจะเป็นใบไม้ แต่ก็บ่เป็นนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ ในส่วนนี้ นะครับ ใต้ต้นโฮมไม้เนี่ยใต้โฮมมันก็ เขียวงามคักแล้วครับมันมีใบไม้เก่าเด้ใบต้น มะม่วงใบต้นมะม่วง ใบกองใบนั่นอยู่สีฟ้าโอ้โห นะครับ อีกสองเดือนหมดละ ก็จะหูว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ นะครับ นี่คือหน้า ส่วนที่ ในส่วนนี้นะครับ ให้นี่ก็ แต่ซื้อส่งมีใบกองกองครับนี่ ซึ่งใบกองกองเนี่ยเป็นยังไง มันเขียวโพดถึงปุ๋ย ยูเรียหลายโพดติครับนี่ เป็นใบกองใบหยางนั่น นะครับมันสีฟ้าบ่นะ นะครับ ให้นี่น้ำขังอยู่นี่ นะครับ นี่แหละครับ หญ้าก็ถือว่า ตามธรรมชาติแหละครับตามธรรมชาตินะครับ อีกตัวนึงยังจะได้ไปตัดหญ้าอยู่ครับนี่ นะครับ เป็นใบใหญ่ๆนี่ไหม นะครับ นี่แหละครับเขียวงามเห็นแล้วสดชื่นชื่นใจ นะเพราะว่า เขาน้ำเฮ็ดตั้งใจ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ที่เราเฮ็ดเอง ในส่วนนี้นะครับ ยังมีบักม่วงอีกเด้อครับก็จะได้ เบิ่งชื่นชมบักม่วงอีกแต่ว่า หมดหลายหลายนะครับม่วงนี่นะครับ แต่ว่าบ่เป็น เขาบ่เป็นใบใหม่แล้วเซาแล้วนะครับช่วงหนึ่งนี่ยังเป็นใบใหม่อยู่ ส่วนนี้ โอเคครับนี่คือ การมาเบิ่งเขาเบิ่งน้ำของวันหยุดครับสวัสดีครับ